กันในเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map โอ้ เหมือนจะเป็น map หาผลไม้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ตอนนี้ผมเป็นน้องแอปเปิลแล้วผมก็เจอขนมปังอยู่ด้วย ผมจะขึ้นไปเก็บนะ เอาล่ะ ผมได้ขนมปังแล้ว โอเค ต่อไปนะ ผมจะ นี่มันกระทะทองแดงของซาตานนี่ ผมจะลองลงไปนะ โว้ว โคตรอุ่นเลยเว้ย ผมจะนั่งรอจนนี้ ตรงนี้จนกว่าผมจะอุ่นนะ ตอนนี้ผิวของผมดูเหมือนว่ามันเริ่มจะไหม้ขึ้นแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปถ้าผมนั่งไปต่อ แต่ก็ซึ่งไม่เป็นไรหรอก รู้สึกว่าผิวผมมันดำแปลกๆแฮะ แต่ก็น่าจะไม่เป็นไร เอาล่ะ ผมว่ามันอุ่นใช้ได้แล้ว ตรงนั้นมีหม้อด้วยแฮะ ผมจะลองกระโดดเข้าไป นั่นมันมันฝรั่งนี่ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ขนมปังนะ นี่ไง เจ้าขนมปังน้อย อุ้ย เด้งกลับเฉยเลย อะไรวะเนี่ย ฉันจะไปเอามันฝรั่ง ถอยไปเจ้าสตรอเบอรี่ มันฝรั่ง เย้ ได้มันฝรั่งแล้ว ไหนดูสิ โอ้ นี่ไง มันฝรั่ง เอาละครับ ตอนนี้เราได้กลายเป็นน้องมันฝรั่งแล้ว โอ้ ตรงนั้นมีที่ขึ้นไปด้วยแฮะ ผมจะขึ้นไปแล้วกันนะ ให้ผมว่าไม่ก่อนนะ ผมต้องไปหาอะไรเพิ่มมั้ง ถึงจะขึ้นไปได้ ลองไปหาใต้ตู้เย็นดูสิ โอ้ นั่นมันสตรอเบอรี่นี่นะ ผมชอบกิน เอามานี่ ได้สตรอเบอรี่แล้ว อ๋อ นี่ไง น้องสตรอเบอรี่ น่ารักจัง โอเค ตรงนี้ผมกลายเป็นสตรอเบอรี่แล้วนะ วันนี้เคยมีมะเขือเทศด้วยเหรอ หรือว่าเชอร์รี่ก็ไม่รู้นะ ไหนดูซิ แต่ผมว่ามันยังไม่พอนะ ผมต้องไปหาเพิ่ม ผมยังกระโดดสูงไม่พอนะ แต่ผมสามารถวิ่งได้นะ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่นะ กลิ้งไปเจ้าหนู วิ หยุดกลิ้งแล้ว ชนขอบโต๊ะ พี่ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ เราขึ้นไปบนนั้นได้นี่นะ บนนั้นมีอะไรอยู่ล่ะเนี่ย ผมจะลองขึ้นไปดูแล้วกันนะ นี่แน่ โอ๊ย เจ็บ มันต้อง หันหน้าขึ้นไป เออ ได้แล้ว ดูซิว่าฝั่งนั้นมีอะไร เราค่อยขึ้นไปข้างบน นั่นมันอะไรน่ะ ตัวเล็กๆ มะเขือเทศเชอรี่ โอ้ my god ผมได้มันมาแล้ว ว่าจะสามารถขึ้นไปข้างบนตรงนู้นได้ นี่ไง น้องมะเขือเทศเชอรี่ เออ โอเค เรากลายมาเป็นน้องมะเขือเทศเชอรี่แล้ว น่ารักจังเลยอ่ะ เอาล่ะ ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ดูซิว่ามันจะมีอะไร โอ้ย ขึ้นไปดีวะ โอเค ผมจะ กระโดดขึ้นไป นั่นแหละเจ้าหนู เยี่ยมมาก โอเค ขึ้นไปข้างบนเลย กระโดดขึ้นไปอีก โอ๊ย หล่น เอาใหม่นะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้อง นี่ไง เออ ขึ้นไปได้แล้ว ฟักทอง โอ้ มันได้เป็นฟักทองแล้ว ไปต่อ ตรงนั้นมีอะไรอีกหรือเปล่าล่ะเนี่ย ผมว่าผมควรจะไปอยู่ อุตส่าห์ขึ้นมาได้แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน ตอนนี้ผมได้อะไรมา อ๋อ ฟักทองนี่ โอเค ผมจะไปหาอย่างอื่นต่อ นะ ข้างบนนั้นมีแตงโม แต่ผมขึ้นไปเอาไม่ได้นะ เพราะแม้ถึงผมจะ แต่ผมก็กระโดดไม่ถึงนะ ไปนึงนะผม นี่กล้วยนี่ผมเดินขึ้นไปหยิบได้ ว้าว ได้กล้วยมาแล้ว ไอ้นี่อะไรเนี่ย ซ่อนและค้นหาเหรอ อ๋อ โอเค ค่อยมาใช้เลยกันนะ แต่อันนี้ นั่นมัน มะนาวนี่ ใช่หรือเปล่านะมะนาว น่าจะใช่นะ ผมจะลองขึ้นไปดูนะ แต่ก่อนอื่นผมขอขึ้นไปบนนี้ ผมขึ้นไปเอาแตงโมนั่นไม่ถึงหรอก เชื่อผมเถอะ เอาล่ะ ทีนี้ก็ ผมว่าผมกลัวมันไม่ต้องกระโดดนี่ เดินไปได้เลย โอเค ผมจะกระโดดไปแล้วนะ คุณเมลอน โอ้ย เกินอ่ะ ผมว่าผมกระโดดทางนี้ก็ได้แล้วมั้ง โอเค ผมจะกระโดดไปทางนี้นะทุกคน ขึ้นไปดิวะ โคตรยากเลย เออ นั่นแหละเดินขึ้นไป โอเค มันจะกระโดดมาจากทางนี้นะ เออ แล้วก็เล็งเป้าหมาย โดด ถึงวะ มันต้องเป็นอะไรที่เล็กกว่านี้ละมั้ง แต่ผมหาไม่เจอ ต้องขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อจะได้ เพราะว่าผม โอเค จะลองอีกรอบหนึ่งนะ ขอร้อง จะเกินทำไมแล้ว โอ้ยไม่เป็นไร ไปที่อื่นต่อก็ได้ เดี๋ยวนะ ใต้นี้มีอะไรปะ ไม่มี อุ๊ย อะไรน่ะ นั่นมันขนมปังอะไรน่ะ ขนมปังฝรั่งเศสนี่ ผมได้มันมา นี่ไง อุ้ย โอ้ ผมตัวยาวมากเลยอะ โอ้ย เขาเข้าไปในดันได้ไงน่ะ เอาเป็นว่าผมจะไปเล่นซ่อนหาก่อนแล้วกันนะ ผมจะเป็นน้องนอนกล้วย อ่ะ นี่ โอเค ได้เวลาเล่นซ่อนหา โอเค ผมจะเริ่มแล้วนะ ผมว่าผมต้องรอในคลิปหน้านะ เอาล่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า